สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5มาแล้วครับเต้สุบจนกลิ่นสุวรรณรายงานตัวนะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของน้องหมาใครๆก็บอกว่าโอ้โหเธอนี่เป็นคนใจหมามากเลยแหมชอบไปว่ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถือเป็นการชมนะครับเพราะว่าหมาที่เราจะนำเสนอดังต่อไปนี้เป็นหมาที่ใจหล่อมาก สมาชิก Facebook ที่ชื่อว่าโปรติกโปรติกครับได้แชร์คลิปสุนัขถูกรถชนกลางถนนครับขณะเดียวกันก็มีสุนัขอีกตัวหนึ่งกำลังยืนเฝ้าศพของเพื่อนของมันและกำลังทำท่าเหมือนกำลังยืนกั้นนะครับไม่ให้โดนรถชนซ้ำอีกท่ามกลางรถที่สัญจรไปมาและเมื่อคลิปดังกล่าวถูกเปิดเผยออกไปนะครับแม่ชาวเน็ตต่างก็พากันตำหนิคนที่ขับรถชนสุนัขตัวดังกล่าวครับ ที่ตำหนินะครับก็คือว่าทำไมขับรถชนแล้วไม่เอาสุนัขตัวนั้นไปกินนะครับไม่ใช่อย่างนั้นรอเลยคือทำไมถึงขับยังไงถึงไปชนหมาได้นะครับก็ต้องขับกันปลอดภัยมีมารยาทกันนิดนึงนะครับบนท้องถนนนะครับมาที่เรื่องราวของน้องหมาอีกตัวนะครับโอ้โหคนนี้บอกได้เลยว่ารักน้องคนนี้เนี่ยแบบ ตายแทนกันได้คุณแม่กำลังจะมาตีเด็กครับโอ้เด็กทำอะไรผิดไม่รู้แหละหมาตัวนี้ปกป้องน้องครับ คลิปวิดีโออันที่ว่านี้นะครับถูกเปิดเผยในหน้า Facebook ของเมเกิลเนลสันที่ภายในคลิปเนี่ยปรากฏภาพหญิงผู้เป็นแม่รายหนึ่งครับแหมกำลังคว้ารองเท้าสลิปเปอร์ตีลูกของตัวเองภายในบ้านนะครับซึ่งสำหรับฝรั่งเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะรองเท้าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้เลอะเทอะเหมือนบ้านเราหรือไงก็ไม่ทราบนะครับในขณะที่ผู้เป็นลูกเนี่ยพยายามจะหลบแล้วก็ร้องไห้แต่ทันใดนั้นก็มีหมาตัวนึงครับแม่กระโดดขึ้นมาขวางไม่ให้โดนตีครับโดยมีสุนัขอีกตัวหนึ่งคอยเห่าเสียงดังอยู่จนกระทั่งผู้เป็นแม่เนี่ยยอมหยุดตีและคว้ารองเท้าสลิปเปอร์ไปที่อื่นน้องๆหมาเหล่านั้นก็ดึงออกไปโดยละม่อมครับ เขาถึงบอกแล้วครับว่าสุนัขนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นั่นเองครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวก5ครับสวัสดีครับ